สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งนะครับ จะพาทุกท่านมามูเตลู ที่วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่กำลังถูกพัฒนาสร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย แล้วก็เป็นสถานที่ที่ปฏิบัติด้วยนะครับ บรรยากาศ ที่นี่จะจำลองเสมือนถ้ำของ พญานาคนะครับผม มีพระอินทร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้มีสามเณรมาบวชนะครับผมตอนที่ผมไปถ่ายก็มีเณรมานั่งกรรมฐานนั่งสมาธิอยู่อะไรเงี้ย เป็นที่น่าภูมิใจมากนะครับ เด็กอายุ แค่นี้ก็ มักที่จะชอบปฏิบัติธรรมและ เริ่มปูพื้นฐานถือว่าดีมากครับ ภายในโบสถ์ก็มีพญานาคนะครับผม บรรยากาศสวยงามมาก แล้วก็เข้มขลังจริงๆ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่จะเป็นตัวเลือกให้กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ